สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำประตูเลื่อนแบบเซเว่นนะครับ ดูตามผมเลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์นะครับมี piston นะครับ กระจกนะครับ แล้วก็ torch ครับ torch redstone ครับ แล้วก็ redstone ครับ แล้วก็บล็อกอะไรหนึ่งบล็อกก็ได้ครับ โอเคครับ เริ่มทำเลยครับ โอเค ทำอย่างนี้ครับ ดูไปนะครับ เอนชิน ไทยแลนด์ นี่ครับ เวลาแบบ ได้แล้วมันก็จะออกเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าคุณอยากปิดให้มิดนะครับ อย่างนี้ครับ นี่ทีนี้ก็จะเนียนแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็เดินได้เลยอ้าวไอ้เหี้ยอะไรวะ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ที่โปรดรับชมไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณครับ